ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยในทุกคนคลิปตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อทำการหาเงินฟรีกันนะครับเกมนี้นะทุกคนก็จะเป็นเกมบอลรันนะทุกคนเกมนี้ถอนเข้า True Money Wallet นะครับต้องบอกไว้ก่อนเกมนี้เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนะครับเขาอาจจะจ่ายเพื่อนๆหรือไม่จ่ายก็ได้นะครับเพื่อนๆต้องพิจารณาดูเอาเองและกันตรงนี้ถ้าใครอยากลองเล่นลองดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันเกมนี้นะครับเล่นได้เฉพาะ Android นะครับส่วน iOS นะครับจะไม่สามารถทำการเล่นได้นะครับเกมนี้ ดาวน์โหลดมาแล้วทุกคนก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้แหละนะทุกคนขึ้นหน้าตาแบบนี้แหละนะทุกคนสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะว่าจะเป็นยังไงมันจะยากหรือเปล่านะครับก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะทุกคนสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดลองดูนะ สำหรับวิธีการสมัครนะทุกคนก็จะขึ้นลูกศรตามนี้เลยนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกที่ลูกศรด้านล่างนะทุกคนก็จะเป็นลูกศรสีขาวชี้ลงด้านล่างจะอยู่ด้าน ขวามือนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกเพื่อเปิดใต้ล่างคลิปนะครับจะมีลิงก์อยู่นะ หลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามานะครับก็จะเจอแบบนี้แหละนะทุกคนลิ้งโหลดเกมนะครับตรงนี้ก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่นะครับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้สำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูสำหรับวิธีการ ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเพื่อนทำการกดคลิกดาวน์โหลดมานะทุกคนก็จะเจอแบบนี้นะทุกคนเราเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนตอนนี้มันก็ยังไม่ขึ้นอะไรนะครับเราต้องทำการเล่น ผ่านก่อนนะทุกคนมาดูมันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยทุกคน โอ้โหเล่นไปเรื่อยๆนี่จะขึ้นของขวัญแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับเพื่อใช้ในการถอนเข้า True Money Wallet นะครับถ้าเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดมาสามารถถอนได้ทันทีเลยนะครับทำการกดคลิก1ครั้งนะก็จะเจอหน้าตาการถอนแบบนี้นะทุกคนมาดูนะทุกคนทำการกดคลิกตามเขาได้เลยนะครับการถอนขั้นต่ำของแอป บอลรันตรงนี้นะครับก็จะถอนอยู่ที่1บาทนะทุกคนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับเมื่อทำการกดคลิกถอนจะสามารถใส่เบอร์ wallet เข้าไปได้นะครับตรงนี้นะให้เพื่อนๆทำการใส่ wallet เข้าไปได้เลยนะเป็นเบอร์นะ หลังจากที่เพื่อนๆทำการใส่เสร็จนะครับก็จะเป็นเบอร์ wallet นะครับเพื่อนๆลองเช็คเบอร์ wallet ของเพื่อนลองดูนะว่าเบอร์ของเพื่อนนะครับทำการใส่ถูกหรือเปล่านะทุกคนกลัวตรงนี้นะครับเพื่อนๆใส่ผิดแล้วไม่สามารถทำการแก้ได้นะตรงนี้จะบันทึกเข้ากับ มือถือของเพื่อนๆเลยนะครับตรงนี้จะไม่มีบัญชีล็อกอินหรือโยกย้ายไปไหนได้นะก็ ทำการกดบันทึกนะครับหลังจากที่เพื่อนๆทำการ กดถอนเรียบร้อยนะทุกคนตัวนี้ก็ทำการกดส่งใบสมัครอีกครั้งนะครับนี่มาดูเราจะได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนโอเคนะครับเราก็ทำการถอนสำเร็จแล้วนะมาดูด้านบนนะทุกคนดูด้านบนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีด้านบนออกก่อนนะมาดูนะจะขึ้นหรือเปล่า1บาทนะทุกคนถอนออกมานะตรงนี้ก็เป็นเงินไม่เยอะนะครับสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดมา แล้วก็ถอนออก1บาทแล้วก็ลบทิ้งผมคิดว่าน่าจะคุ้มนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะทุกคนก่อนที่ เงินจะเข้านะทุกคนมาดูที่บันทึกกันดีกว่านะครับเขาจะเขียนบอกว่าภายใต้การทบทวนตอนนี้ก็ทบทวนอยู่นะทุกคนเราก็รอทำการ รับเงินนะหลังจากนั้นนะทุกคนตรงนี้จะเป็นการถอนนะครับตั้งแต่1บาทนะทุกคนจนถึง 3,000 บาทนะทุกคนสูงสุดนะผมไม่รู้ว่าจะสามารถทำการถอนได้จริงหรือเปล่านะ 3,000 บาทตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเล่นลองดูแล้วกันนะครับสำหรับเกมบอลรันนะมาดูนะทำการกดคลิกออกหนึ่งที่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ระดับที่1นะมาดูเล่นต่อไปนะครับตรงนี้จะไม่มีการเชิญเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนสังเกตเห็นนะครับด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้จะเป็นการแชร์นะทุกคนตรงนี้ถ้าเพื่อนๆทำการแชร์ก็ไม่ได้อะไรนะทุกคนไม่ได้เหรียญไม่ได้อะไรนะแชร์ให้เพื่อนเฉยๆนะครับ มาดูที่ตั้งค่ากันดีกว่านะครับการตั้งค่าก็จะมีเปิดเสียงปิดเสียงนะครับแล้วก็การสั่นนะตรงนี้ก็จะมีอยู่3แบบเผื่อใครที่ไม่อยากรบกวนคนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นลองดูแล้วกันนะเล่นลองดูนะกระโดดโอ้โหไม่ได้อะทุกคน โอ้โหมันอยู่นะทุกคน8 16 32 64โอ้โห512แล้วทุกคน อ่ะมาดูกระโดดไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห2,048ทุกคนเราก็ทำการกดคลิกเปิดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการดูวิดีโอนะตัวนี้น่าจะเป็นการดูวิดีโอจนจบนี่แหละผมคิดว่านะถึงเราจะได้คะแนนกลับมานะก็เป็นเกมแนวคล้ายๆดูวิดีโอโอเคนะทุกคนเราก็ทำการดูวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนทำการกดคลิกกาออกนะทุกคนก็จะเป็นการรับนะทุกคน 14.85 เหรียญนะทุกคน 14.85 เหรียญก็ทำการกดต่อไปนะครับกดต่อไปนะตรงนี้น่าจะเป็นการรวมหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหรวมทุกคนรอดอยู่นะ เอาเป็น8แล้วกัน16เฮ้ย16 32เฮ้ยเกือบไม่ได้อะทุกคน โอ้โห100 256ทุกคน ตอนนี้500 1,000แล้วโอ้โห จะได้เท่าไหร่เนี่ย 2,048 เหมือนเดิมนะครับระดับ3นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการดูวิดีโอเหมือนเดิมแหละทุกคนก็ทำการกดคลิกเปิดไปได้เลยนะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอประมาณ30วินะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถรับเหรียญได้เดี๋ยวเราจะคำนวณลองดูหลังจากที่เราทำการดูวิดีโอสำเร็จนะว่าเราจะ ได้เท่าไหร่นะจากที่เราทำการดูเสร็จก็กดคลิกกาออกกดเปิดนะทุกคน มาดูได้ 14.1 นะทุกคนโอ้โห 14.1 อ่ะทำการกดเล่นต่อไปนะครับก็สนุกนะคลายเครียดได้ทุกคนคลายเครียดได้นะ 32นะ เป็น64 100โอ้โหเฮ้ยพลาดพลาดพลาดทุกคนพลาดนะเฮ้ยจะได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนเฮ้ยได้ได้โอ้โหไม่ได้อะ โหได้แค่512เองอะทุกคนไม่เยอะนะทำการกดคลิกเปิดไปก็จะเป็นการดูวิดีโอเหมือนเดิมนะ การดูเสร็จนะทุกคนมาเปิดลองดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ โอ้โหได้ 13.65 เรทประมาณนี้แหละนะทุกคนเดี๋ยวเลยทำการเช็คที่ทำการถอนเงินลองดูนะตรงนี้ อัตราการแลกเหรียญนะครับ 0.425 เท่ากับ42 เหรียญนะทุกคนตรงนี้นะครับเราต้องสะสมถึงประมาณ100 เหรียญนะครับเราถึงจะได้ประมาณ1 บาทนะครับส่วนใครที่อยากสะสมลองดูนะเดี๋ยวผมคำนวณลองดูตอนนี้เราเล่นไปประมาณ3ตานะทุกคน 3-4 ตาประมาณนี้เราได้ 42.6 เหรียญนะทุกคนก็เล่นประมาณอีกประมาณ น่าจะประมาณ 7-8 ครั้งนะทุกคน 7-8 ครั้งนะก็จะได้รับ100 คอยนะทุกคนหรือประมาณ100 เหรียญก็จะเท่ากับ1 บาทนะไม่เยอะนะสรุปนะครับเราต้องเล่นประมาณ 7-8 ครั้งนะทุกคนเพื่อนๆถึงจะสามารถทำการถอนเงิน1 บาทได้นะตอนนี้ก็รอประมาณ 1-2 วันนะครับเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเพื่อนๆนะครับสำหรับตัวที่ผมถอนให้เพื่อนๆดูนะการที่เรานะครับจะถอน10 บาทออกมาได้นั้นนะทุกคนก็เราจะดูประมาณ70 ครั้งถึง 80 ครั้งนะสำหรับวิดีโอนะทุกคนใครไม่คุ้มนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำการกดดาวน์โหลด กดถอนออกมา1 บาทแล้วก็ลบทิ้งได้นะทุกคนกลัวเพื่อนๆเสียเวลาทุกคนเพื่อนๆก็ลองไปเล่นได้สำหรับเกมบอลรันนะทุกคนเกมหาเงินเข้า True Money Wallet สูงสุดถึง 3,000 บาทนะครับโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะทุกคนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ